สวัสดีค่ะ เด็กกล้าวันนี้พบกับดิฉันขวัญฤดีปัตเตนะคะ วันนี้ดิฉันจะนำทุกท่านได้รู้จักกับหมู่บ้านท่องเที่ยวใหม่ที่มีชื่อว่า บ้านหัวสะพานค่ะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวใหม่นะคะ ชุมชนนี้อยู่ในอำเภอพุทธไธสงที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เออดิฉันจะนำทุกท่านได้ไปรู้จักกับวิถีชีวิตชุมชนที่เป็นอยู่แบบชาวบ้านนะคะ แล้วจะมีหมู่บ้านนี้จะมีรายละเอียดของการทอผ้าไหมนะคะ
เหนื่อยจังแดด
ก็ร้อน
เราจะไปทางไหนต่อดีล่ะ
ฉันว่าคงต้องหาชาวบ้านแถวนี้มาถามทางเขาดีกว่ามั้ง
ไหนล่ะ
โอ๊ย
โลไปถามเขาได้ไหมเขาจะรู้
นั่นสิ
ไปกันเถอะ ขอโทษนะคะ ค่ะ
คือว่าพวกเราจะมาตามหาคุณวิรักษ์กองไทยสงฆ์ค่ะ คุณพอที่จะรู้จักเขาบ้างไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าอืมพอที่จะบอกทางไปบ้านเขาหรือเปล่าคะ
อ๋อดิฉันนี่แหละค่ะคุณวิไลรัตน์ค่ะ
เอาดีใจจังเลยค่ะ
พวกคุณมาจากรายการเด็กกล้าใช่ไหมคะ
อ๋อใช่แล้วค่ะกำลังตามหาอยู่เลยเหนื่อยมากเลยเดินมาจากทางเข้าหมู่บ้านเลยเพื่อจะตามหาคุณเรียนในที่สุดเราก็เจอแล้วเนาะ
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อกำลังเก็บใบหม่อนนะคะไปให้ตัวไหม
อ๋อ
กินเป็นอาหารของตัวไหมอะค่ะ
อ๋อแล้วตัวใหม่นี่คืออะไรคะยังไงคะไม่เข้าใจ
ตัวไหมก็คือ ตัวที่ จะเป็นเส้นไหมที่เราไปทอเป็นผ้าไหมอะค่ะ
อ๋
อ๋อ
มันต้องมีตัวไหมมาก่อน
อ
งั้นก็คงจะมีกระบวนการอีกหลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูกระบวนการ การเลี้ยงตัวไหมก่อนนะคะแล้ว แล้วก็กระบวนการทอผ้าไหมค่ะ
อ๋องั้นดีเลยค่ะไปเถอะค่ะตรงนี้ร้อนมากเลยค่ะโอเคค่ะเราไปตามดูกันนะกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ค่ะค่ะ อ๋อชาวบ้านกำลังกำลัง สาวไหมอยู่ค่ะ
สาวไหม
สาวไหมเพื่อจะเอาเส้นไหมไปเป็นกระบวนการทอไหมต่อไปอะค่ะ
อืม
ค่ะถ้าชาวบ้านสาวไหมหมดแล้วนะคะก็จะมีตัวไหมหรือชาวบ้านเรียกว่าดักแด้ค่ะ
แด้
อย่างนี้ค่ะ
ดักแด้
แล้วไอ้ตัว
เพราะว่ามันยังคงเหลือใยอยู่
อ๋อ
ชิมดูค่ะ
ลักษณะก็เป็นตัวแบบนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติตัวดักแด้ของเรา
อร่อยค่ะรสชาติออกมันๆนะ
อืม แล้วนี่คุณยายกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
แกะไหม
แกะไหมนี่มันคืออะไรเหรอคะคุณวิรัก
คือจากการที่เราสาวไหมนะคะเราก็จะมาคลี่เรียกว่าคลี่เส้นไหมค่ะให้เรียงตัวสวยๆไม่ให้ติดกันนะคะ
อ๋อค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ถ้าสังเกตลักษณะของเส้นไหมที่เพิ่งผ่านกระบวนการสาวไหมมานะคะ จะมีลักษณะติดกันเป็นก้อนแข็งๆค่ะ ซึ่งคุณยายก็คลี่ออกให้เส้นไหมเรียงตัวสวยๆค่ะ
อ๋อ นะคะ แล้วนี่นะคะก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่เราจะได้เส้นไหมมานะคะ แล้วต่อไปเราจะไปดูอะไรกันคะ
ดูการฟอกสีไหมค่ะ คือจากการที่คุณยายคลี่เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเอาไปตากเพื่อให้มันแห้ง แล้วเราก็จะไปทำการฟอกสีไหม เพื่อจะทำกระบวนการการต่อไปอะค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วเราไปดูกันเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ
จากการที่เราไปดูชาวบ้านสาวไหมมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพามาดูเส้นไหมที่ชาวบ้านสาวไหมมาเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
จะมีเส้นไหมตามนี้ตามมาเลยค่ะ
อ๋อ นี่ใช่ไหมคะที่เขาที่ได้จากการสาวเมื่อเมื่อกี้นี้ที่เราไปดูมา
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไหมแรกนะคะ ตามที่ชาวบ้านเขาเรียกกันก็คือไหมลืบ
อ๋อ
ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นไหม ไหมไหมเล็กอะค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือจะพามาดูการเส้นไหมที่ผ่านการกระบวนการฟอกมาแล้วนะคะ
อืมค่ะ
ว่าเส้นไหมเป็นอย่างนี้นะคะ
อ๋อ นี่ใช่ไหมคะที่ผ่านการฟอกแล้ว แล้ววิธีการฟอกที่เราต้องทำยังไงบ้างคะ มีกระบวนการอะไรบ้าง
วิธีการฟอกก็คือค้างหม้อให้เดือด เอาไหมที่บ่ทันได้ฟอกกาวไหมมันสิเป็นสีเหลือง เราก็ค้างน้ำให้เดือดใส่ด่างลงสบู่ลงไอ้หม้อเดือดแล้วก็เอาไหมลงต้ม ต้มประมาณสามสิบหรือสี่สิบนาทีก็สิได้ออกมาเป็นแบบนี้ ไหมก็สินิ่ม ไหมบ่ทันได้ฟอกกาวนี่มันก็สิแข็ง
ค่ะ
ไหมฟอกกาวแล้วก็นิ่มพร้อมที่สิไปย้อมสีได้
อืม
สิไปทอได้
ค่ะ หลังจากที่ฟอกเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นเส้นสีขาวแบบนี้
มีลักษณะนิ่มๆค่ะ
นะคะดู ใช่แล้วค่ะ
เป็นเส้นนิ่มๆ เส้นเล็กลงค่ะ
แล้วหลังจากที่ฟอกแล้วเราทำไมต้องฟอกเลยคะ
ฟอกเพื่อให้เส้นไหมนิ่มอะค่ะเพื่อเราจะไปตีเกลียวให้มันเส้นไหมกลม
อืม ดีเกลียว ค่ะ
กลมกว่านี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเวลาเราไปทอเดี๋ยวมันเดี๋ยวเส้นจะไม่สวย
อืมเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะขั้นตอนหนึ่งนะคะคือการมัดหมี่ค่ะ
โอ้นี่แบบนี้
เพื่อต้องการลวดลายจะเอาไปทอเป็นผ้าสิ้นนะคะ
อืม
อ๋อค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นลายพานพุ่มนะคะ
ลายพัน
ลายพานพุ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ ตรงตรงนี้จะเป็นพานพานขึ้นมานะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
เป็นเป็นตัวพานพุ่ม
พุ่มค่ะ ตรงนี้เป็นตัวพานพุ่มค่ะ
นี่ขนาดยังมัดไม่เสร็จนะคะ ก็ยังสวยขนาดนี้แล้วถ้าสมมติจะเสร็จจะสวยขนาดไหนเนี่ย
ก็เป็นกระบวนการการสร้างลวดลายให้กับผ้านะคะ ที่เรียกว่ากระบวนการการมัดหมี่นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้ว มัดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วนี่นะคะก็เป็นกระบวนการสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะได้เป็นผ้าไหมสวยๆขึ้นมานะคะแล้วนี่เขาเรียกว่ากระบวนการอะไรคะ
กระบวนการทอผ้าไหมค่ะ
อืมแล้วเรามาดูกระบวนการทอผ้าไหมกันเลยค่ะ นี่นะคะนี่คือกระบวนการที่การ
แล้วแล้วไอ้ตัวนี้มันคืออะไรอะคะ
อันนี้คือกระสวยค่ะ
อ๋อ
อ๋อกระสวยทอผ้าใช่ไหมคะ
ดูแล้วรูปร่างมันเหมือนเรือเลยนะคะใช่ค่ะ
เหมือนเรือเนาะ
กระสวยที่ใช้ ใช้ทอผ้าค่ะว่า
อืม
อย่างนี้นะคะเราก็ได้จากการที่เรามัดลวดลายมานะคะเราก็ได้ลวดลายตามที่ต้องการแล้วเราก็มาทอ
อืม
นี่ค่ะ
อ๋อ
มันก็จะเป็นลายตามที่เรา
นี่นะคะถ้าสมมติว่าซูมเข้ามาดูใกล้นะคะก็จะเป็นลายผ้าแบบนี้นะคะ
ลายลายผ้าไหมผืนนี้นะคะ ก็คือลายเลขาคณิตค่ะ
อ๋อ
ลายเลขาคณิต
ค่ะ
นี่เป็นลายสมัยใหม่หรือเปล่าคะเพราะว่าไม่เคยได้ยิน
ลายประยุกต์ค่ะ
อ๋อเป็นลายประยุกต์ขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
มา
โมเดิร์นนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ